กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เราปราบมาเลเนียเสร็จแล้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องไปเอามหารูนของมาเลเนียนะครับซึ่งการเดินทางที่จะไปเอามหารูนของมาเลเนียนั้นมีวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดที่ มหารูนของมาเลเนียถูกเก็บเอาไว้นะครับก็คือบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นหอประทานพรที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทะเลอันนี้นั่นเองครับ โดยปกติแล้วนะครับการที่เราจะเดินทางไปยังหอประทานพรของมาเลเนียนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเข้ามาที่นครหลวงนะครับเพื่อที่มายังจุดที่มีแท่นวาร์ปนะครับแล้วก็เราก็จะวาร์ปไปยังหอประทานพรใช่ไหมครับแต่เนื่องจากผมได้ฆ่ามาริเคสนะครับแล้วก็ได้มีการเผาต้นพฤกษาทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงทำให้นครหลวงแลนเดลกลายเป็นนครธุลีแลนเดล ตอนนี้นะครับ ซึ่งการที่จะเดินทางไปยังจุด ที่เราได้เคยเปิดพรเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อที่จะไปยังหอประทานพรนะครับมันวุ่นวายนะเพราะว่านครหลวงมันกลายเป็นนครธุลีไปแล้วนะฮะหมดสภาพนะไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะครับ แต่นะครับมันมีอยู่หนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถไปยังจุดนั้นได้แบบง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมาครับผมเราจะเดินทางไปยังสถานที่ตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆกลับมาที่แมปลิมเกลฟนะฮะจุดแรกนะครับตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเรียนรู้จำได้ไหมครับแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็เดินทางผ่านสะพานเส้นสังเวยมานะครับตรงนี้ใครเคยเปิดพรไว้แล้วก็จะดีมากนะฮะหรือถ้าเกิดใครยังไม่ได้เปิดก็สามารถใช้ม้าทอเรนวิ่งมาได้นะฮะก็มาตามจุดตรงนี้นะครับและจุดนี้ครับที่ผมปักหมุดครับผมหอคอยหวนคืนนะครับนี่คือจุดที่เราจะเดินทางไปกันนะครับซึ่งผมขอเลือกมาวาร์ปลงที่โบสถ์มาริกาที่4ตรงนี้นะครับ ครับผมเมื่อเราวาร์ปมาลงตรงมาริกาที่4นะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเดินออกไป ตามทางเลยนะครับตรงหน้าประตูตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรียกทอเรนมานะครับเพราะว่าเราจะวิ่งกันยาวๆนะฮะ โอเคตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นอัศวินหัวขาดนะครับเป็นวิญญาณแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นเต่าระฆังเราจะวิ่งไปตามทิศทางที่มีเต่าระฆังนะครับเห็นไหมครับตรงจุดที่เราปักหมุดเอาไว้อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ ไปกันต่อนะครับไม่ต้องสนใจพวก monster แถวนี้นะฮะ ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าหอคอยหวนคืนนะครับสังเกตว่าจะมีทหารม้านะครับแล้วก็เป็นทหารของก็อดริกนะครับอยู่แถวนี้นะครับ 3-4 นายนะครับเราก็จัดการฆ่าพวกเขาให้หมดหรือจะไม่ฆ่าก็ได้นะฮะสามารถวิ่งตรงไปที่หอคอยเลยก็ได้นะฮะ นี่ครับผมหอคอยหวนคืนนะครับ เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มีแค่ปีนขึ้นไปข้างบนเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆหลายท่านนะครับอาจจะยัง พลาดการสำรวจในบางพื้นที่นะครับคือต้องบอกก่อนว่าเกม Elden Ring นะครับ ปริศนาความลับตามสถานที่ต่างๆยังมีอยู่เยอะนะครับถ้าว่างนะครับแนะนำนะครับถ้าท่านใดไม่รีบ NG เนาะก็เดินสำรวจแมปสำรวจพื้นที่นะครับ ครับผมและข้างหน้าเราจะมีหีบนะครับให้เปิดหีบอันนี้นะครับ หลังจากนั้นตัวเราจะถูกกับดักนะครับจะทำการ teleport หรือทำการ warp เราไปยังสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในนครทุลีแลนเดลหรือเส้นทางที่เรากำลังจะไปหาแท่น warp นั่นเองครับ นะครับก็สามารถมาจากในส่วนพื้นที่ริมเกรฟแล้วก็ติดกับดักจากหีบที่หอคอยหวนคืนนะครับแล้วก็เราจะมาโผล่ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะมีพรนะฮะ โอเคข้างหน้ามีลุงโกเลมนอนอยู่นะครับ จัดการเขาให้เรียบร้อยนะฮะ ครับผมหลังจากเราจัดการลุงโกเลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็วิ่งตรงมานะครับคือถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือก็จะมีแท่นวาร์ปเลยนะครับตรงนี้นะฮะ เราก็จะวาร์ปไปยังสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ ครับ และหลังจากเราเข้าจุดวาร์ปมาแล้วนะฮะ เราก็จะมาโผล่ยังจุดนี้ครับ ใช่ครับ มันคือที่ตั้งของหอประทานพรที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวนะครับ หรือที่เก็บพลังสถิตของมหารูนมาเลเนียธิดาเสื่อมสลายนั่นเองครับ เข้ามาแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยนะครับ ซึ่งหอประทานพรของมาเลเนียนะครับ ก็ ไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใดนะครับ ก็จะเป็นหอประทานพรที่มีวิธีการมาที่ค่อนข้างแปลกแค่นั้นเองนะครับ คือจะต้องผ่านแท่นวาร์ปมา เพราะว่าหอประทานพรนี้ได้ถูกตั้งอยู่กลางทะเลนั่นเองครับ ผมพยายามดูนะว่าสัญลักษณ์นี่มันคืออะไรนะ <laughs> ข้างบนมีจุดพรนะครับ ก็จุดให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็จะวิ่งขึ้นต่อกันไปเลยนะฮะ คือหอประทานพรส่วนมากก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้เนาะ ขึ้นมาปุ๊บขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นข้างบนมาแล้วก็เลี้ยว ก็จะเจอในจุดที่เป็นลานกว้างๆ แล้วก็จะมี ทวิองคุลีใช่ไหมก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นนิ้วมือ2นิ้วนะครับ วางอยู่ แล้วก็จะมี มหารูนอยู่ตรงกลางนั่นเองครับ ครับผมเรียบร้อยครับ และนี่ก็เราก็สามารถปลดล็อกนะครับ มหารูนของมาเลเนียได้นะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็มีมหารูนที่เราได้ทำการไปไล่ล่าสะสมมานะนี่ตรงนี้ก็มี 5 อัน แล้วก็จะมีมหารูนสัมภเวสีอีก 1 อันนะฮะตอนนี้ ครับผมและนี่นะครับก็เป็นวิธีการเดินทางมายังหอประทานพรของมาเลเนียนะครับ อ่ะสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะ ส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นฝากรบกวนติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ